สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะครับเราจะพามาดูผลงานของเรากันนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปแล้วก็ตัดยอด ถั่วฝักยาวนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะมันก็จะแตกแรงนะครับนี่ครับ มันพอเราตัดไปยอดหนึ่งนี่ครับมันออกมาอีกเป็นสองเลยครับนี่ อันนี้ยอดหนึ่งอันนี้อีกยอดหนึ่งครับนี่ยอดหนึ่งเขา นี่ครับตัดแล้วก็มันก็จะแตกนะครับนี่อันนี้ออกมาสามนู่นครับนี่ ออกมาสามมันก็จะแรงกว่าที่เรา ปล่อยให้มันไปเดี่ยวๆเนาะไปเดี่ยวๆนี่มันไม่แรงเท่านี้ครับ นี่ครับนี่ อันนี้ก็สองครับนี่แตกมานี่ นี่ครับ นี่ก็เนี่ยมันก็ยาวไวนะ เราจะไปปล่อยไปอันเดียวพี่น้องมันจะได้น้อยครับผลผลิตได้น้อย นี่ก็สองนี่ครับมันจะแตกเป็นคู่เป็นคู่ออกมาเลยเนาะ <coughs> มันก็เริ่มอันนี้ละเดี๋ยวต่อไปนี้มันก็จะพุ่งอย่างไวแล้วครับทีนี้ มันตั้งตัวได้แล้ว ดูความสวยงามของมันเนาะ นี่เราทำแบบธรรมชาตินะครับเนาะเราไม่ได้ฉีดยาอะไรมัน ก็จะมีแมงมากวนมาอะไรบ้างนะครับ ใบก็จะไม่เขียวปัดเหมือนกับเขาฉีด พวกสาร ไล่แมลงเลยต่างๆผม ใช้แบบน้ำหมักอะไรเนาะกูรูเขาใช้น้ำหมักอะไรเยอะ เราไม่ค่อยได้ มาสนใจเรื่องแมง จะกวนธรรมดาใบด่างๆเงี้ยแสดงว่าใบแมงมันมาลงแล้วเนี่ยครับ ใต้ใบนี่แสดงว่ามีอะไรมาเกาะละ แต่มันไปแล้วล่ะ โดนไล่มันก็ไปเนาะไปเดี๋ยวมันก็มาอีกนะต้องฉีดบ่อยๆอาทิตย์ละบางทีก็สองครั้งบางทีก็ครั้งแล้วแต่นะ ถ้ามันมา ดูแล้วมันมาบ่อยก็ฉีดไล่ แต่มันไม่เหมือนยาฆ่าแมลงเท่าไหร่เนาะ ยาฆ่าแมลงนี่มัน ฉีดทีแล้วมันตายไปเลยมันก็ดีอย่างแต่มันเป็นพิษต่อคนแค่นั้นเอง แต่อันนี้มันไม่ได้ฆ่ามันนะครับ มันก็จะกลับมาอีก ผมตัดมันก็เริ่มนั่นนะพี่น้อง เขียวปัดขึ้นมาแล้ว อีก ไม่นานแล้วเดี๋ยวมันก็เริ่มจะออกดอกแล้วครับ ก็จะเกาะตาม ไอ้ ตะข่ายขึ้นไปเนาะ <coughs> ซอง10 บาทนี่ก็ ถ้าพูดกัน อันนี้มันก็ พอได้เก็บขายนะ วันหนึ่งก็ประมาณสัก 7-8 กรัม 5-6 กรัมแล้วแต่ แต่ของผมมันจะ กินกรอบหวานถ้าออกมาไม่พอกันนะครับของผมอะ แต่ของคนอื่นจะยังไงไม่รู้นะของเขาจะยาวเนาะแต่ของผมนี่มันก็ธรรมชาติของมัน มันจะ ไม่ยืดเหมือนกับของเขาหน่อย แต่ก็ยังว่านะครับมันปลอดภัยสำหรับเราเนาะ แต่ว่ามันจะ ไม่ติดตลาดเท่าที่ของเขาแต่ของเขานั้นมันฉีด พอเก็บปุ๊บเขาก็ฉีดยาแล้ว เก็บปุ๊บเขาก็ฉีดยาดีไม่ดีฉีดปุ๊บสักพักเก็บเลยก็มีนะ แถวนี้ที่ใกล้ตลาดนะแถว ใกล้ๆริมน้ำท่าน้ำน่านเนาะเขาจะทำพวกนี้กันเขาจะฉีดตลอดนะครับ ถ้าไม่ฉีดนี่มันจะไม่ยืดเนาะ เดี๋ยวไว้คอยดู มันออกก่อนเนาะแต่ผมจะทำคลิปให้ดูว่าของผมมันจะยาวธรรมชาติจะเป็นแบบไหนนะครับพี่น้อง มาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับผมที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ